แรงงานไทยเนี่ยต้องระวังตัวเลยนะครับ เพราะว่ามีรายงานนะฮะว่าประกันสังคมเนี่ยมีโอกาสจะล้มละลายภายใน 30 ปี เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยได้อย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้จะพูดคุยเรื่องของตัวประกันสังคมครับก่อนอื่นเลยนะครับหากพูดถึงระบบบำนาญเนี่ยนะครับหลายคนคงได้ยินข่าวคราวเรื่องของฝรั่งเศสครับที่มีการประท้วงครั้งใหญ่นะครับในวันแรงงานเลยนะอันนี้มาจากระบบของพวกเขาเนี่ยนะครับเริ่มส่อแววว่าจะไปไม่รอดเริ่มส่อแววว่าจะมีปัญหานะครับทางประธานาธิบดีคุณเอ็มมานูเอลมาครงเนี่ยก็ทำการเลื่อนนะครับหรือว่ายืดเวลาทำงานยืดเวลาเกษียณออกไปอีก2ปีครับแต่นั้นทำให้คนเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับเกิดการประท้วงเกิดการจลาจลไปทั่วฝรั่งเศสเลยครับเอาจริงๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะโทษใครนะครับเพราะในฝั่งของทางภาครัฐเองเนี่ยก็ต้องมาสะสางนะครับคำมั่นสัญญาที่รัฐบาลก่อนๆเนี่ยเคยให้ไว้เมื่อก่อนอาจจะเป็นไปได้แต่วันนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็เรียกว่าดูยังไงก็เจ๊งนะครับถ้าไม่ทำอะไรวันนี้สุดท้ายก็ต้องเจ๊งหมดตัวอยู่ดีแต่ในมุมของคนที่ส่งเงินมาตลอดเนี่ยนะฮะคือบางคนเนี่ยจะเกษียณอยู่มารอแล้วนะครับพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องยื่นออกไปอีก2ปีเนี่ยก็รอไม่ไหวครับรวมถึงเนี่ยมีความบาดหมางนะครับไม่พอใจกับนโยบายของคุณเอ็มมานูเอลมาครงเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องก็เลยปะทุกันมาอย่างที่เราเห็นครับตอนนี้เราฟังเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวถูกไหมครับแต่ความจริงมันเหมือนจะใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดนะครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานอันหนึ่งเนี่ยครับที่บอกว่าแรงงานโดนแน่กองทุนประกันสังคมเสี่ยงล้มละลายใน 30 ปีนะครับและนี่เป็นรายงานจากทางกรุงเทพธุรกิจเลยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยขอพูดถึงนะครับหลักงานของกองทุนก่อนแล้วกันนะครับเป็นการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขนะครับโดยลูกจ้างและก็นายจ้างและก็รัฐบาลเนี่ยนะครับมีการร่วมกันนะครับจ่ายเงินเข้ากองทุนนะและซึ่งเงินกองทุนตรงนี้นี่นะครับจะนำไปใช้จ่ายเป็นสิทธิประโยชน์ทั้งหมดมีอยู่3รูปแบบครับก็ถ้าใครเป็นแรงงานเนี่ยนะครับไอ้เงินตรงนี้จะมาช่วยให้ผู้คนเนี่ยนะครับต่างมีความมั่นคงในการงานมากขึ้นทั้งเรื่องของการตกงานการเจ็บป่วยก็เป็นการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขนะครับแล้วก็ร่วมมือกันระหว่าง3หน่วยงานนะนายจ้างลูกจ้างและก็ทางรัฐบาลเพื่อให้เกิดตรงนี้สวัสดิการตรงนี้เกิดขึ้นมานั่นเองครับซึ่งในปี 2563นี่นะครับต้องบอกเลยว่าคนที่ประกันตนเนี่ยนะฮะมีจำนวนถึง 11.1 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็น70%นะครับของลูกจ้างทั้งหมดครับหรือพูดง่ายๆก็คือว่าลูกจ้างส่วนใหญ่เนี่ยนะครับอยู่ในระบบตรงนี้เนี่ยฮะแต่ละคนเนี่ยก็มีการจ่ายเงินสมทบอยู่ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับ30 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีการส่งเงินนะเข้ามาสู่ในกองทุนตรงนี้เนี่ยอย่างมากมายอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ขนาดของกองทุนตรงนี้เนี่ยมีการขยายการเติบโตขึ้นอย่างมากครับในปี 2563นี่นะครับเงินกองทุนตรงนี้เนี่ยสูงถึงประมาณ 2.283 ล้านล้านบาท หรือว่าราวๆ2ล้านล้านบาทนั่นแหละครับแต่คำถามก็คือว่าเป็นเกิดอะไรขึ้นล่ะครับผู้คนเนี่ยก็ส่งเงินมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาถูกไหมครับแต่ทำไมล่ะไอ้กองทุนตรงนี้มันถึงเป็นแบบฝันสลายล่ะมันเกิดจะเจ๊งจะล้มละลายได้อย่างไรนะครับแล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแรงงานเนี่ยจะมีเงินเก็บเงินบำนาญหลังเกษียณได้อย่างไรนะครับซึ่งต้องบอกว่ากองทุนประกันสังคมของไทยเนี่ยนะครับใช้เวลาในการจัดตั้งเนี่ยยาวนานเกือบ40ปีเลยนะครับโดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือการให้ลูกจ้างเนี่ยได้ประโยชน์ครับแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่ากองทุนนี้ยิ่งอยู่เนี่ยนะครับยิ่งเงินไม่ค่อยพอครับยิ่งเงินเริ่มร่อยหรอไปเรื่อยๆแล้วถามคือว่าถ้ากองทุนนี้ไม่ไหวไม่อยู่แล้วเนี่ยแล้วลูกจ้างเนี่ยจะได้รับประโยชน์ได้อย่างไรเหตุผลแรกนะครับนั่นคือเรื่องของรายจ่ายครับรายจ่ายด้านสิทธิประโยชน์ต่างๆนานาเนี่ยนะครับมีการเติบโตกันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งหลายคนก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเวลามันผ่านไปค่าใช้จ่ายค่าครองชีพค่าดูแลชีวิตนี่นะครับมันก็แพงขึ้นตามเงินเฟ้อมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยนะฮะแนวโน้มของกองทุนเนี่ยก็เริ่มที่จะมีเงินไม่เพียงพอนะครับต่อการจ่ายสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนที่พึงจะได้รับครับโดยเฉพาะการดูแลนะครับของผู้ประกันตนที่เป็นผู้สูงอายุหรือว่าชราภาพนั่นเองครับในขณะที่รายจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผู้ชราเนี่ยเติบโตขึ้นด้วยนะแต่มองอีกมุมนึงมองกลับกันนะครับอัตราการเกิดนะครับรวมถึงอัตราการเข้าทำงานเนี่ยก็มีการลดลงไปเรื่อยๆด้วยนะครับต้องเข้าใจกันนะครับว่ากองทุนแบบนี้เนี่ยนะครับก็คือนำเงินคนรุ่นใหม่นะที่เป็นคนวัยทำงานเนี่ยนะครับเข้ามาในกองนี้แต่คำถามคือถ้าเงินใหม่ๆเนี่ยมันไม่เข้ามาครับและเงินเก่าๆเนี่ยต้องจ่ายอย่างแพงขึ้นมากขึ้นตาม เงินเฟ้อหรือค่าครองชีพเนี่ยนะครับคำถามคือแล้วมันจะอยู่กันได้อย่างไรบางคนถึงกับแซวนะว่านี่คือเป็นแชร์ลูกโซ่ขนาดใหญ่ที่สุดเลยหรือเปล่าซึ่งมีการรายงานจากทาง IMF นะครับออกมาบอกว่าประเทศที่ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอย่างมากเนี่ยนะครับเกี่ยวกับผู้สูงอายุเนี่ยในเอเชียเนี่ยได้แก่ทั้งจีนครับฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลีใต้รวมถึงประเทศไทยบ้านเราด้วยนะครับหลายคนก็รู้แล้วว่าประเทศไทยบ้านเราเนี่ยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับและจะเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบสุดขั้วในอนาคตเนี่ยนั่นหมายความว่าคนแก่ก็จะเยอะขึ้นนะครับคนที่ต้องให้รัฐให้กองทุนดูแลก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆแต่ทางกลับกันครับคนวัยทำงานกลับมีน้อยลงไปเรื่อยๆด้วยครับโดยเฉพาะญี่ปุ่นนี่นะครับ2ใน3ของประชากรจะเป็นคนผู้สูงอายุเกิน50ปีขึ้นไปครับค่อนข้างน่ากังวลครับมากไปกว่านั้นนะครับเรื่องของการที่เงินใหม่เข้ามาน้อยและเงินเก่าที่ต้องจ่ายไปในฝั่งของผู้ชราหรือผู้สูงอายุที่มีการเติบโตเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในมุมของการลงทุนเนี่ยก็ยังได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างต่ำอีกด้วยครับเนื่องจากเทรนด์อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นขาลงนะครับถ้าใครย้อนกลับไปในประมาณ 10-20 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับดอกเบี้ยไทยเนี่ยค่อนข้างสูงแบบว่าเอาเงินฝากแบงก์เนี่ยก็อยู่ได้แล้วถูกไหมฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับดอกเบี้ยเนี่ยมันน้อยไปเรื่อยๆแบบเข้าใกล้ศูนย์นะครับพอดอกเบี้ยมันอยู่ที่ 1-2% อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับการที่จะหวังกินเงินดอกเบี้ยเนี่ยจากเงินฝากเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้และจะหวังเอาเงินพวกนี้เนี่ยมาจ่ายมาชำระนะครับเป็นรายจ่ายของผู้สูงอายุเนี่ยมันก็ไม่พอนะครับและซึ่งล่าสุดนะครับในปี 2566 คือปีนี้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยกองทุนประกันสังคมตรงนี้ครับมีการลดลงถึง 17,000 ล้านบาทนะครับคือปกติเนี่ยมีการเติบโตขึ้นตลอดเพราะว่าคนใหม่ก็ใส่เงินเข้ามาถูกไหมฮะคนเก่าก็ยังไม่ได้เกษียณยังทำงานอยู่นะครับอยู่ในวัยแรงงานเนี่ยแต่ปัจจุบันครับจากที่บอกรายจ่ายมันเยอะขึ้นครับเงินใหม่น้อยลงปุ๊บแล้วก็ปันผลดอกเบี้ยมันก็แห้งๆด้วยเนี่ยทำให้กองทุนนี้เริ่มจะลดลงแล้วนะครับและลดลงถึง 17,000 ล้านเลยทีเดียวฮะและนี่เป็นการลดลงครั้งแรกในรอบ 5 ปีเลยทีเดียวนะครับการที่ผลตอบแทนที่เป็น risk free rate นี่นะครับเช่นพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันต่ำเตี้ยเรี่ยดินแบบนี้อาจจะถูกผลักดันนะครับให้ลงทุนที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเพื่อผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าประกันสังคมเองเนี่ยก็มีคนที่สงสัยและกันนะครับอย่างเช่นไปถือหุ้นศรีพันวามูลค่ากว่า505 ล้านบาทแล้วก็มีประเด็นเรื่องของ DSI เนี่ยที่ไปตรวจสอบนะครับว่าที่ดินที่ออกมาเนี่ยมิชอบหรือเปล่าซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับทำให้ประกันสังคมเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะเพราะนี่มันเหมือนเป็นเงินเก็บของประชาชนหลังเกษียณอะไรแบบนี้นะครับการมาลงทุนเนี่ยก็ต้องดูให้ดีๆถูกไหมพอมันมีประเด็นแบบนี้ก็แบบเฮ้ยแล้วเงินของฉันจะยังอยู่ดีหรือเปล่าไหมฮะก็หลากหลายครับดังนั้นพอมันบูปัญหารวมๆกันเนี่ยหลากหลายมากเลยหนึ่งนะครับนี่คือคนชราเยอะขึ้นถูกไหมฮะรายจ่ายเยอะนะครับสองลงทุนก็ มีดีได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งดอกเบี้ยต่ำบ้างนะครับสามคนใหม่ๆไม่ค่อยจะเอาเงินเข้ามาหรือว่ามีแรงงานที่น้อยลงนั่นเองและไม่ใช่แค่นั้นนะครับรู้ไหมครับว่ารัฐบาลเนี่ยยังมีการค้างเงินตัวกองทุนประกันสังคมเนี่ยนะครับกว่า 70,000 ล้านบาทอีกด้วยนะที่ไม่ได้เอาเข้าไปให้เขานะฮะแล้วก็มีเคสคือแบบว่านายจ้างเนี่ยนะครับมีการหักเงินลูกจ้างแล้วนะแต่ว่าไม่ได้เอาเงินเนี่ยนะครับมาสมทบเข้ากองทุนตรงนี้ด้วยครับซึ่งปัญหาแบบบ้าบอคอแตกขนาดนี้เนี่ยก็ทำให้คนวิเคราะห์ว่าจะจ่อล้มนะครับใน 30 ปีด้วยคำถามคือให้จะแก้ไขกันอย่างไรเลยครับก็มีการเสนอแนวทางแก้ไขมานะครับอย่างเช่นนะฮะมีการเร่งรัดหนี้ที่ค้างกองทุนครับอารมณ์เหมือนแบบตั้งกองที่ไปทวงหนี้แบบนั้นนะครับฟังแล้วดูเหมือนตลกนะครับแต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยค่อนข้างน่ากังวลเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะมีคนไม่จ่ายเยอะและถ้าไม่รีบทำทำให้ตัวหนี้ที่ค้างเข้ากองทุนเนี่ยนะครับจะสะสมมากขึ้นทุกๆปีครับซึ่งทางดร.วรวรรณนะครับที่เป็นที่ปรึกษาด้านหลักประกันทางสังคมสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับหรือว่า TDRI เขาได้บอกว่าสาเหตุหลักๆตอนนี้เนี่ยก็คือโครงสร้างประชากรของไทยนี่แหละมันค่อนข้างไม่ค่อย work นะครับหนึ่งก็คือว่าประชากรสูงวัยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแถมคนชรายุคนี้เนี่ยก็มีการอยู่อย่างยาวนานอีกด้วยนะฮะพออายุยืนยาวมากขึ้นเนี่ยก็ต้องดูแลกันนานขึ้นใช้เงินมากขึ้นด้วยทำให้กองทุนเนี่ยต้องจ่ายเงินให้กับแรงงานจำนวนมากขึ้นด้วยครับซึ่งหลายคนจะนึกถึงว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องหาผลตอบแทนให้ได้มากขึ้นสินะครับแต่รู้ไหมครับว่าจากการรายงานเนี่ยบอกว่านักคณิตศาสตร์นะครับคำนวณเลยว่าต่อให้มีผลตอบแทนที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็เอาไม่อยู่ครับนั่นหมายถึงว่าโครงสร้างประชากรของเราที่แบบเป็นผู้สูงอายุมากขึ้นเนี่ยนะครับมันค่อนข้างเป็นปัญหาที่คอขาดบาดตายจริงๆต่อให้จะไปเพิ่มผลตอบแทนหาการลงทุนที่มันเซ็กซี่มากขึ้นก็เอาไม่อยู่นั่นเองครับอีกทั้งนะครับตามกฎของประกันสังคมเนี่ยก็สามารถลงทุนทรัพย์สินที่ต้องมีความมั่นคงสูงด้วยนะครับและคำถามคือสิ่งที่มั่นคงสูงเนี่ยมันจะสร้างผลตอบแทนได้มากสักเท่าไหร่เชียวยังไงก็ไม่ทางถึง 10% อยู่แล้วนะครับต่อให้คนบริหารเนี่ยจะเก่งเทพแค่ไหนแต่มันก็ได้เท่านี้แหละฮะ ดังนั้นนะครับสมมติฐานของทาง TDRI เนี่ยก็มองว่าถ้าเป็นอย่างนี้อีก 25 ปีไม่ทำอะไรเลยนะครับจะเข้าสู่การติดลบแล้วก็ล้มละลายในที่สุด และคำถามคือจะแก้ไขตรงนี้อย่างไรนะครับอันดับแรกก็มีคนเสนอว่าต้องปรับเพดานค่าจ้างเฉลี่ยนะครับที่ใช้ในการคำนวณการจ่ายเงินสมทบนะครับก็คือไอ้เงื่อนไขเดิมเนี่ยมันใช้มาประมาณ 30 ปีแล้วนะครับมันไม่สอดคล้องกับเศรษฐกิจแล้วต้องเก็บเพิ่มขึ้นครับก่อนตอนนี้เนี่ยเพดานค่าจ้างเฉลี่ยประมาณ 15,000 นะครับต่อไปต้องเพิ่มเป็นประมาณ 17,500 ถึง 20,000 ครับและควรจะปรับเพิ่มทุกปีตามค่าจ้างเฉลี่ยด้วยนะครับซึ่งการปรับตรงนี้ทำให้จะมีเม็ดเงินเข้าสู่ประกันสังคมเพิ่มขึ้นประมาณ 5-6% เลยทีเดียว และข้อ2นะครับก็คือการเพิ่มอายุผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญครับซึ่งปกติแล้วนะครับผู้มีอายุ 55 ปีเนี่ยก็จะรับเงินจากกองทุนชราภาพตรงนี้นะครับแต่จะเลื่อนไปเป็น 60 ปีนั่นเองครับพูดง่ายๆครับก็คือเก็บมากขึ้นนะครับ2คือจ่ายให้ช้าลงครับแทนที่จ่าย 55 ก็คือจ่ายไปตอน 60 ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะออกมาหน้าตาอย่างไรและผู้คนเนี่ยจะเห็นด้วยหรือไม่นะครับและจะมีการแสดงออกไม่พอใจเหมือนฝรั่งเศสหรือเปล่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นบ้านเราไปก็ต้องคอยติดตามดูกันตอนต่อไปนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือโครงสร้างมันไม่ได้ไงก็ต้องไม่ได้ไงก็ต้องปรับปรุงนะครับสิ่งที่เคยสัญญาไว้ถ้ามันจะผิดสัญญามันก็ต้องทำไม่งั้นก็ไปต่อไม่ได้ถูกไหมฮะแต่ว่าความคาดหวังนี่แหละหรือว่าความไม่พอใจเนี่ยจะรับมือกับมันยังไงดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ครับและขอลา1วินาทีนะครับกดติดตามช่องนี้ถึง1ล้านซับไปเลยครับสำหรับใครก็ตามอยากฟังความรู้เพิ่มเติมเชิงลึกเป็น premium content เนี่ยนะฮะให้กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับผมจะมี research มาเล่าให้ฟังกันแทบทุกวันเลยช่วงนี้เป็นช่วงของเรียนรู้ต่อนะครับนักลงทุนเนี่ยต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมนะถ้าคุณสนใจกดข้างล่างนี้ได้เลยครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะถือได้นั่นกว่าก็เลยก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.